ฝรั่งหงเป่าสือ ต้นนี้เป็นเลี้ยงมาปีที่2แล้วเลี้ยงจะให้เป็นต้นแม่ ก็ทรงพุ่มใหญ่ ใบหนา รอดโรคและแมลงมาได้ กำลังจะเริ่มทาบแล้ว มาแกะลูกนี้ให้หน่อยมา เก็บเลย เดินอ้อมมาข้างหลังนี่ ตัดออกไว้ เดี๋ยวแป๊บนึง จะให้ดูผล เราแกะออกแล้ว นี่เป็นฝรั่ง อู้แดดมันจ้ามากวันนี้ เป็นฝรั่งไส้แดงจากไต้หวันที่ ส่วนตัวแล้วชอบตัวนี้แหละที่สุดเลย เม็ดน้อยแทบจะไร้เมล็ดเลย ก็บางลูกก็มีเม็ด บางลูกก็ไม่มี ถ้ามีก็คือมีนิดเดียว นี่ก็ยังจะไม่ ยังเขาเรียกอะไร ยังจะไม่แก่ดีเท่าไหร่นะ แต่เราก็จะพารีวิวข้างในเลยแหละ มีดไม่ได้เอามา ขออนุญาตใช้ฟันกัดเลย นี่ใบลักษณะใบมันเป็นใบเกือบจะออกทรงกลมๆอ่ะ ใบใหญ่ๆหนาๆกลมๆฝรั่งหงเป่าสือ ขอกรรไกรหน่อยสิ กรรไกรมันตัดขั้วให้หน่อยนี่ ไม่รู้แก่ไม่แก่กินเลยแหละ มันแดดไหมไม่ยืนบังแดดให้ฝรั่ง เอาเลยครับ นี่เราจะไม่ล้างใดๆทั้งสิ้น มั่นใจมาก อย่างมากก็แค่ขี้มดแหละเอาถ้าหันกลับมาดูมันจะไม่เห็นหน้า ฟังแค่เสียงก็พอแล้วนะ แบบฉุกเฉินวันนี้ นี่หงเป่าสือนะ นี่ข้างในเอาเป็นแบบนี้ก็พูดไม่ถนัดแล้วตอนนี้รสชาติก็จะ มันเรียกอะไรหวานกรอบ มันกรอบเพราะว่าหวานมันติดเปรี้ยวนิดเดียวตัวนี้ ดีที่ไม่มีเมล็ด เดี๋ยวกันให้ดูอีกคำหนึ่งแล้วกัน วันนี้เราจะเริ่มมาทาบต้นนี้แล้วนะเบือกเขียวไส้แดง พอละ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกิ่งกันอีกทีนึงหลังทาบเสร็จ กินฝรั่งก่อนข้าวไปแล้วเช้านี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค จบรีวิวนี้เท่านี้ก่อน <laughs> ทรงพุ่มนี้2 ปีนะ ถึงได้เท่านี้นะ เลี้ยงแบบไม่ แบบ แมลงก็เต็มหนอนก็เยอะ ผลก็มีให้กินเรื่อยๆ อ่ะ จบจริงๆแล้ว หงเป่าสือ